เอาเลยเอาเลย เอาเลยเย้นิ่งๆไม่เป็นไร นี่นี่นี่ นี่ เอานี่ มาละนี่ เดี๋ยวพี่ตัง กินน้ำกินน้ำกินน้ำถอยเลย เอาเลย
แก้วมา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 นี่มามามา
เอา จะไม่อาบน้ำตอนเช้าเอา มาแล้ว
ป้าป้าป้าให้ยายอาบด้วยจะไปกับยายแล้ว
อันนี้กินหญ้าตรงนี้หนึ่ง
ไปยังไงก็รออยู่นอนรอยายอยู่
ล้างสายโชว์ ครับรู้เรื่องแค่ล้างสี
เยอะ
เอาต้นไม้มาปลูกต้นนี้กินของเขานี่โดน
ต้นไม้เขาทำไมอ่ะ
ไม่โดนต้นไม้เขาปลูกไป
เดี๋ยวงานเข้าอ่ะ
มันตายแล้วต้นนี้
ตอนนี้ปลาสะบันพลังแล้ว จากที่ล้านักหน้าไม้คนตก
ปลูกชิด ชิดอันนี้เกิน เพราะว่าช้างมันเดินมากินน้ำ เร็ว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 รอเด้อ <laughs> ครูใครครูใครนี่ครูใคร
มันยางไปบ้าง
ไป โอ้กระดึง
7 โมง เจ็ดอะฮะ
<laughs> เพิ่งหัดเดินออกข้างนอก
บางคนเลยแล้ว <laughs> เอาเรากินยาเลยนี่กินยาเลย ฮะ
เอาออกไม่ได้ หล่น
เฮ้ยรีบเกินไหมลูก นี่กินยากินยากินยาด้วยกินยาด้วยกว่าจะได้มาลูก ไม่เอาเลยเอากลับไม่ต้อยเลย ไม่กินเลย
ยังไงนี่ มันชิดไปมันถ่ายไม่ได้ ตามแต่กล้วยเลย
นี่เอากับพ่อนะเอากับพ่อ เอาไหนสวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีนะเจีย เอานี่มานี่มานี่มาเอาเต้นนะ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 เต้นเอ้ย เอามาเต้นข้างนอกดีกว่าเรามาใส่กระเป๋าดีกว่าเนี่ย เต้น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 
อ่ะจันหลันจันหลันจันหลันจันจันหลันจันหลันจันหลันจันจันหลัน
สมาธิยังเลยสมาธิยัง เอาเต้นอีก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 เต้น
จันหลันจันหลันจันหลันจันจันหลันจันหลันจันหลันจันจันหลันจันหลันจันหลันจัน เอาสายด้วยปะสายด้วยปะ
เต้นเต้นเต้น เอ้ย
ครูใครอ่ะครูใคร
เอาไหนใครเอ่ยชื่อแก้วตาเอาใครเอ่ยชื่อแก้วตา เดี๋ยวก่อนอุ้ย อันนี้ไม่ทัน
ไม่ได้หัน
เอาใครเอ่ยชื่อแก้วตาใครเอ่ยชื่อแก้วตาแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเอ้ย เอาเต้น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 เอ้ย คนเก่งลูกสาว
เอาเก็บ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 
ไหนเก็บอะไร
เก็บของ
ไม่มีอะไรให้
ไม่มี
เก็บเก็บเก็บพลาสติกให้แม่เก็บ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 เอาไปให้แม่ต้อยนะ แม่ต้อยเออ ตัวเจ้าที่ละ เก็บเก็บเก็บพลาสติกให้แม่ ทำความสะอาดทำความสะอาดช่วยบ้านเมือง นู้นแม่ต้อยแม่ต้อย แม่ต้อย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  เอ้ย ตากระยายเนาะทำเป็นเรื่อยเนาะ เอาละเอา เต้นอีกนิดเต้นอีกนิดเต้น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 เอ้ย ไปมาเอาถุงพลาสติกมานี่ ไปกลับบ้านเลย
โอ้ย
ไม่ออกไม่ได้ โดน ขาเคล็ดนะลูก มาเนี่ย
<laughs> หันหาแต่กล้วยในกระเป๋า <laughs> หลวงพ่อกล้วยช่วยด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว บ้านเราแล้ว กินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าเอาเนี่ยพ่อปล่อยให้กินหญ้า
ชอบปีนออกมากินเหมืองแถวนี้
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วจะไปไหนจะกินหญ้าหรือจะไปหาที่ ไปหาที่เลย
เวลาปีนแล้วชอบปีน <laughs> ว่าน่ะปีนเขาปีนออกอุ้ยเวียนหัว นาน
อันนี้บ้านหนูสวัสดี
ไปคุยอะไรกันนั่น คุยอะไรกัน ไปบอกพี่นพใช่ไหมว่าหนูไปไหนมา สำหรับวันนี้แม่ต้อยขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝาก FC ช่อง Kaewta Family ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า